อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลยครับผมครับ สวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Bonfire 2 นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าเอ้ยรู้สึกว่าบ้านของผมจะเสร็จแล้วนะก่อนอื่นปุ๊บเอาคนใส่เข้าไปในบ้านก่อนเลยนี่เฮ้ยอัปเกรดได้ด้วยนี่หว่าปั๊บนี่อัปเกรดบ้านเป็นระดับ2เราสามารถที่จะเอาคนเพิ่มเข้าไปในบ้านได้นะครับผมทีนี้เฮ้ยนี่ดีใจอะไรครับผมเอ้ยในที่สุดฉันก็มีบ้านอยู่แล้วไหนดูสิว่าเราจะต้องทำอะไรต่อครับผมตอนนี้เรามีพนักงานทั่วไปอยู่แค่2คนเท่านั้นนะรถเข็นก็มีอยู่แล้วคนนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับผม สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของ guard tower นั่นเองนี่ตรงนี้ครับผมเราต้องสร้างให้เสร็จนะ แล้วก็ในส่วนของโรงเก็บสมบัติผม pause เอาไว้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่จำเป็นนะฮะมากดเร่งความเร็วพวกเราช่วยกันสร้าง guard tower ก่อนนี่ครับผมนี่ช่วยกันสร้างลูกโอ้ชูเดชูเดชูเดเร็ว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 นี่เก็บทรัพยากรทั้งหมดนะครับผมเอามารวมกันก่อนตรงนี้นี่เราต้องการเหล็กนะฮะนี่ต้องการเหล็กถึง10เลยนะโอเคลงมือสร้างชูเดชูเดชูเดนี่ก่อนที่มันจะมืดนะครับผมถ้าถึงเวลากลางคืนเมื่อไหร่จะพวกสัตว์ประหลาดมันต้องบุกมาอย่างแน่นอนเอ้ยเกมนี้นะครับผมสังเกตนะ เวลาชาวบ้านที่นั่งรอบกองไฟนะเว้ยเวลามันมีสัตว์ประหลาดบุกมามันจะวิ่งหนีเข้าป่าใช่ไหมมันจะเข้าไปหลบในป่าผมว่าที่จริงอ่ะตอนที่เราสร้างหมู่บ้านครั้งแรกนะครับผมน่าจะสร้างกองไฟแบบใกล้ๆป่าเว้ยมันจะทำให้ชาวบ้านแบบหลบเข้าป่าได้เร็วมากขึ้นแล้วมันก็จะไม่มีอันตราย แต่นี่ผมมาสร้างไว้ตรงนี้ไหนกดรื้อได้ไหมไม่น่าจะกดรื้อได้นะให้ตายเถอะสายไปซะแล้วครับผมเอ้ยโอเคไม่เป็นไร ไม่รื้อก็ไม่รื้อเฮ้ยคนนี้ level up ครับผมก่อนอื่นโชว์ เอาความแข็งแกร่งก่อนครับผมพวกนี้ เป็นการ์ด มา ไหนดูสิว่าวันนี้จะมีตัวอะไรบุกมาครับผม เฮ้ยชาวบ้านเร็วๆๆพวกเราเข้านอนเฮ้ยพวกการ์ด เอ็งอย่าเดินไปไกลสิมาคุ้มครองหมู่บ้าน แล้วบางทีการ์ดมันชอบเดินมาฝั่งนี้นะครับผมแล้วมันทำให้แบบชาวบ้านโดนทำร้ายนะฮะ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยแมงมุมมาครับผมโอ้โหอย่างเยอะเลยเฮ้ยชาวบ้านหนีเร็วหนีเข้าป่าเห็นปะ มันหนีเข้าป่ากันพอหนีเข้าป่าปุ๊บไอ้พวกที่บุกมามันก็จะไม่สามารถทำลายชาวบ้านได้นะเว้ย โอเค เรียบร้อยเฮ้ยเคไม่มาเยอะจังวะทำไมมาเยอะจังตีแน่ตีแน่ โอเคกำจัดมันกำจัดมัน เฮ้ยไอ้พวกแมงมุมนี่มันน่ากลัวครับผม โอเคเฮ้ยในที่สุดเราก็รอดพ้นคืนนี้ไปได้นะฮะกดเร่งความเร็วเลยปึ๊บ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับผมมีไอ้พวกแมงมุมบุกมานะครับผมทำให้เราได้หนังเพิ่มเข้ามานะฮะนี่13อันทีนี้เราก็สามารถที่จะอัปเกรดบ้านระดับ1ให้กลายเป็นระดับ2ได้อีกหลังครับผมโชเดะ เอาคนไม่มีบ้านครับผมใส่เข้าไป1คนนี่ไอ้ทีนี้ก็มีคนไม่มีบ้านแค่2คนเท่านั้นนะครับผมในหมู่บ้านเรา โอเค ใกล้เช้าแล้วใกล้เช้าละเร็ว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 พวกเราเดินลาดตระเวนหน่อย เช้าแล้วชาวบ้านลุกมาทำงานเร็วนี่แน่เฮ้ยผมว่าอาหารเรามันจะเต็มแล้ววะเหมือนว่าอาหารเราจะเต็มนะเนี่ย โอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะสิ่งที่เราจะสร้างต่อไปนั่นก็คือ เราสามารถที่จะสร้างบ้านเพิ่มได้นี่หว่าใช่ไหมอันนี้ผมว่าผมสร้างบ้านเพิ่มดีกว่า เอาตรงไหนดีตรงนี้ ดีกว่า ตรงนี้หลังหนึ่ง จะได้แบบมีที่อยู่อาศัยกันนะฮะตรงนี้อีกหลังนึงแล้วกันโอเคแล้วก็ทำเป็นถนนนะครับผม เวลาเรามีถนนนะครับผมมันจะทำให้การเดินทางของชาวบ้านนะครับผมเร็วขึ้นนะ ปุ๊บกดเร่งความเร็ว ก่อนที่จะสร้างบ้านก็มาสร้างในส่วนของ guard tower ให้เสร็จก่อนนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้เรา กด cancel งานไปก่อนดีไหมกด cancel งานไปก่อนครับผมเพราะว่าเดี๋ยว guard tower เราจะไม่เสร็จนะฮะ นี่เราต้องการสร้าง guard tower ก่อนโอเคเฮ้ยมีคนมาสมัครงานแล้วเฮ้ยพวกนายขอฉันอยู่ด้วยคนสิหมู่บ้านของนายน่าอยู่มากๆเลย โชเดะไหนเฮ้ยต้องการอาหารเหรอเข้ามาเลยกำลังต้องการคนงานนะฮะ มาช่วยกันช่วยกันไหนดูเซคนใหม่ที่เข้ามามี skill อะไรบ้างครับผมโอ้โหเป็นคนที่เลือดเยอะนะฮะแข็งแรงมากๆเอาเป็นการ์ดดีป่ะเฮ้ยผมต้องการคนงานว่ะตอนนี้โอเคไปเป็นคนงานก่อนแล้วกันนะเฮ้ยโอกาสหน้านายอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นการ์ดก็ได้นะโอเคเฮ้ยนี่ไง guard tower เราเสร็จแล้ว เรา up คนเข้าไปดีกว่าคนนี้คนแข็งแรงใช่ไหม เอาคนนี้เข้าไปเป็น guard tower ดีกว่าแล้วก็ใส่อาวุธให้เขานะฮะปุ๊บมีชุดเกราะไหมใส่ชุดเกราะ เยี่ยมไปเลย ไหนดูซิว่าการ์ดของเราคนไหนที่ยังไม่มีเสื้อเกราะใส่บ้างครับผม ปุ๊บคนนี้มีหมดแล้วนะฮะเช็ครายคนเลยนะครับผมคนนี้ยังไม่มีแต่ว่าเสื้อเกราะยังไม่เสร็จให้ตายเถอะเฮ้ยนายทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมเสื้อเกราะที่ฉันสั่งยังไม่เสร็จ เฮ้ยให้ตายเถอะไม่เสร็จสักทีไหนดูซิปุ๊บเฮ้ย ค่าความฉลาดตั้ง3นะเนี่ยนายต้องสร้างให้เร็วๆกว่านี้นะเฮ้ยนายต้องมีรถเข็นแล้วล่ะว่าแล้วทำไมไม่เสร็จสักทีโอเคปุ๊บมากดเร่งความเร็วนะครับผมชาวบ้านเข้านอนกันแล้วฮะตอนนี้การ์ดก็เดินลาดตระเวนนี่ guard tower ของเราเห็นไหมสุดยอดนี่ฉันจะคอยป้องกันพวกนายเอง นี่ครับผมโอ้โหเป็นคนที่มีเลือดเยอะด้วยนะครับผมคนนี้สุดยอดจริงๆมากดเร่งความเร็วครับผม เฮ้ยหมาป่าบุก นี่ ป้องกันชาวบ้านไว้ป้องกันชาวบ้านไว้ทุกคน สู้ได้ไหมสู้ได้ครับผมสู้ได้สู้ได้เฮ้ยตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง นี่ฆ่ามันซะเฮ้ ชัยชนะเป็นของเรา เยี่ยมมาก เฮ้ยพวกเราทำได้ดีมาก ไหนขอดูหน่อยสิใครที่ยังไม่มีเสื้อเกราะใส่คนนี้มีแล้วนะครับผมขอเช็คกันคนนี้ยังไม่มีเสื้อเกราะอ๋อเสื้อเกราะมันยังไม่เสร็จนี่หว่าเฮ้ยฉันต้องรอเลยนี่กดเร่งความเร็วไปฮะ ปึ๊บโอเค เกมนี้นะครับผมเล่นไปเล่นมาผมว่ามันเป็นเกมที่ใช้เวลาเล่นโคตรนานเลยนะ <laughs> บางทีผมอาจจะขออนุญาตนะครับผมตัดคลิปให้มันสั้นลงนิดนึงนะ ไม่งั้นมันจะเป็นอะไรที่นานมากๆเลย ตอนนี้เรามีหนังอยู่ประมาณ 5 แผ่นนะครับผม ซึ่งเป็นหนังดิบนะฮะ ยังไม่ได้แบบฟอกหนังนะฮะ เฮ้ย จะว่าไปมันจะมีโรงฟอกหนังด้วยนี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยวหลังจากการสร้างบ้านปุ๊บ เรามาทำในส่วนของโรงฟอกหนังกันดีกว่า นี่ในส่วนนี้โรงฟอกหนังของเราเอาวางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า น่าจะได้อยู่นะครับผม เป๊ะเลย โอเคครับผม ลุย ที่จริงเราสามารถที่จะสร้างบ้านบริเวณนี้ได้นะ แต่ว่าผมว่าไม่เอาครับผม ผมต้องการให้ประชาชนของผมนะครับผมอยู่รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะฮะ มันน่าจะปลอดภัยกว่านะ ปึ๊บ นี่ โอเค เร่งความเร็วนิดนึง โชว์ เฮ้ย บ้านยังไม่เสร็จเลยโถเว้ย ทิ้งงานกันเฉยเลย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้พวกคนป่าบุกครับผม ไอ้พวกโจรไวกิ้งฮะ ใช่ไหม โอ้ มันใส่หน้ากาก กระทืบมันสิครับ รออะไรอยู่ นี่ ตายซะ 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 โอเค ชัยชนะเป็นของเรา เยี่ยมไปเลย กดเร่งความเร็วไปนะครับผม นี่ เราได้ในส่วนของเหล็กมาใช้ด้วยนะ นี่ โอ้โห เยี่ยมเลยฮะ ไปดูคนงานเหมืองได้มีคนมีอยู่2คนนะครับผม อ่ะ มา เช้าวันใหม่ โอเค ล่าสัตว์ ล่าสัตว์นี่ โอ้โห มา ช่วยกันสร้างบ้าน เอาให้เสร็จนะวันนี้ จะได้มีบ้านอยู่กันทุกคน โอเค แล้วก็มาสร้างตรงนี้ด้วย เฮ้ย อันนี้พอสไปก่อน อันนี้พอสไปก่อน ปุ๊บ มาสร้างอันนี้ ผมต้องการให้เขาสร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะฮะ ปุ๊บ ใส่คนเข้าไป เฮ้ย เหลือไม่กี่คนเองนะครับผม โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าคนในบ้านเรามีน้อยมากๆกันนะ น่าจะเหลืออีกสามคนแล้วมั้งเนี่ย ถ้าบ้านหลังนี้เสร็จก็น่าจะพอดีครับผม มา ปึ๊บ ช่วยกันสร้าง ช่วยกันสร้าง นี่ เฮ้ย มีคนเข้ามาใหม่แล้ว โอ้โห มา เชิญเข้ามาครับผม คนนี้รู้สึกว่าจะเป็นสายต่อสู้นะครับผม โอ้โห ให้ double damage เอาไงดีวะ ไปเป็นการ์ดเหรอ ไปเป็นการ์ดดีกว่าเนอะ ให้เขาไปเป็นการ์ดดีกว่า โอเค ไปเป็นการ์ดดีกว่า เอาคนนี้ไปเป็นการ์ดนะฮะ เยี่ยมไปเลย แล้วก็ติดอาวุธหน่อย ปุ๊บ นี่ ติดอาวุธ ติดอาวุธเสร็จแล้วก็ใส่เสื้อเกราะเข้าไป โอเค เรียบร้อยครับผม คนนี้ไปเป็นการ์ดนะ แล้วอีกคนน่ะ อีกคนเป็นสายแล้วครับผม อ๋อ พวกนี้เป็นสายวิ่งเร็วเดินเร็วนะฮะ อ่ะ ใส่รถเข็น ไปเป็นพนักงานทั่วไปนะฮะ ลุยเลย โชว์ มา นี่ โอเค ช่วยกันสร้างบ้าน ช่วยกันสร้างบ้านตอนนี้ เฮ้ย หนังของผมมีแค่3เองว่ะ มีแค่3เอง เฮ้ย บ้านหลังนี้จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย เร่งมือกันหน่อยนะทุกคน โอเค โอเค เอาให้เสร็จนะ เอาให้เสร็จนะ ปึ๊บ มาแล้ว เฮ้ย มันจะมืดอีกแล้วครับผม แป๊บๆนี่ใกล้มืดอีกแล้วนะ เฮ้ย พรุ่งนี้รู้สึกว่าของมันจะเต็มนะเนี่ย เห็นไหม ของมันเต็มครับผม เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย อาหารก็เต็ม อาหารเต็มครับผม ไม้เต็ม โอ้ตายอาหารเต็มไม้เต็มผมต้องทำยังไงวะเนี่ย เราต้องสร้างโรงตัดไม้เพิ่มนะครับ โรงตัดไม้เหรอ โอเคเดี๋ยวสร้างให้เดี๋ยวสร้างให้ตอนนี้ยังไม่ว่าง <laughs> โอเคคนงานยังไม่ว่างอ่ะ นี่ ใส่ผู้พักอาศัยเข้าไปครับผม โอเค ปึ๊บต่อไปเราก็จะสร้างในส่วนของโรงฟอกหนังนะฮะตรงนี้กดไปเลย ถัดจากโรงฟอกหนังก็จะเป็นโรงตัดไม้อันใหม่แล้วกันนะ ปึ๊บ วางไว้ติดๆกันเลยตรงนี้โชะ จากโรงตัดไม้ก็จะเป็น เฮ้ย ป่าบุกโอเค โรงตัดไม้เสร็จก็จะเป็นในส่วนของ โรงล่าสัตว์ละกัน นี่โรงล่าสัตว์ ปึ๊บอีกอันหนึ่งโอเคครับผมโรงล่าสัตว์นี่มันก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของค่าอาหารนะฮะเช้าแล้วไอ้นี่ level up ครับผมเฮ้ยมีคน level up อยู่ตรงไหนวะเห็นแวบๆอยู่คนนี้แน่เลย คนนี้เป็นคนงานเหมืองนะครับผมเอาไงดีวะ อ่ะเพิ่มตรงนี้แล้วกันครับผมความเฉลียวฉลาด เยี่ยม ไหนมีใคร level up อีกหรือเปล่านี่มาสร้างตรงนี้ก่อนทุกคนมาสร้างตรงนี้ก่อน ช่วยกันก่อนนะ ต้องการหนัง10ครับผม โอเคตอนนี้ต้องการหนัง10เฮ้ยบ้านหลังนี้เสร็จยัง บ้านหลังนี้เสร็จแล้วหลังนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ เฮ้ย โอเคมา เอาทรัพยากรมาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับผม ปึ๊บเฮ้ยนี่สงสารทหารคนนี้จังครับผมโอ้โหฉันอุตส่าห์ทำเพื่อบ้านเมืองทำไมฉันไม่มีบ้านอยู่เนี่ยให้ตายเถอะเฮ้ยรออีกนิดนึงนะเดี๋ยวทุกคนจะมีบ้านอยู่กันแล้ว โอ้โห สังเกตนะครับผมเวลาหิมะตกเนี่ยไอ้พวกทางที่เป็นสีขาวๆเนี่ยเวลาพวกชาวบ้านมันเดินครับผมมันจะทำให้เดินช้านะเพราะฉะนั้นเราต้องทำถนนนะครับผม เราปูถนนมาตรงนี้ดีกว่านะ ปุ๊บไอ้นี่เราก็หางานให้เขาทำตลอดเลยนะฮะแล้วโหเมื่อไหร่จะบ้านเมืองจะสำเร็จสักทีเนี่ย อันนี้ปูถนนมาตรงนี้ ปึ๊บอ่ะ นี่ปูถนน โอเคตรงนี้ยังสร้างบ้านได้อีก2หลังนะเนี่ย มา ปึ๊บมาแล้วครับผมสร้าง ทางถนนเอ้าแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บมืดอีกแล้ว โอ้ เข้าสู่วันที่30นะฮะโอ้เฮ้ยสัตว์ประหลาดยักษ์โอ้2ตัวนี่นะ พวกเราแข็งแกร่งสยามไม่ต้องกลัว นี่ เฮ้ยไอ้นี่เกือบตายแค่ โอ้โห สุดยอด นายรอดมาได้เยี่ยงไรเนี่ยสุดยอดจริงๆเกือบตายแล้วมึงเกือบตายแล้วมึงไอ้นี่ level up ครับผม ปึ๊บ โอ้โหโชคดีมากครับผม อ่ะ up ความโหดไว้ก่อน up ความโหดไว้ก่อนครับผมเกือบตายอะฮะไอคนนี้รู้สึกว่ายังไม่มีเสื้อเกราะใส่นี่หว่า จะไปไหนปุ๊บมานี่ก่อน เดี๋ยวใส่เสื้อเกราะให้ ใส่เสื้อเกราะให้ เดี๋ยวดูซิว่า blacksmith เรามีเสื้อเกราะอีกหนึ่งตัวครับผมใครไม่มีเสื้อเกราะใครไม่มีเสื้อเกราะลองหาก่อนนะครับผม ไอ้นี่ก็มีแล้ว คนนี้ก็ยังไม่มีจัดไปโอเคครับผม มา เดี๋ยวผมจะสั่งนะครับผมสั่ง craft เสื้อเกราะเพิ่ม เสื้อเกราะนี่สำคัญมากปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีก3ตัวฮะ4ไปเลยอ่ะจะได้ไม่ว่างงาน นั่นแหละอ่ะกดเร่งความเร็วจะได้เช้าเร็วๆนะฮะโชว์โอ้โหใคร level up เมื่อกี้นี้ผมเห็นอยู่ ใครวะ ปึ๊บคนนี้เหรอคนนี้เป็น blacksmith ปึ๊บจัดไปครับผมเสริมค่าความฉลาดมาแล้วมาป้าบุกมาป้าบุก กระทืบมันกระทืบมัน นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้ ที่จริงนะครับผมเอาคนนี้ลงมาดีไหม ให้คนนี้ไปเป็นการ์ดแล้วเอาไอ้พวกที่มันเป็นมือธนูอะที่มันมีทักษะทางด้านการยิงธนูมาอยู่บน guard tower แทนดีไหม น่าจะดีนะ เฮ้ยแล้วปลดคนนี้ได้ไหม ปลดดีกว่านะ ปลดลงปลดลงปลดลงคนนี้ปลดลง ปลดลงมาแล้วก็ให้เขาไปเป็น การ์ดแทนนะครับผมกดไปที่ bonfire ปึ๊บคนไหนคนนี้ใช่ไหม ปึ๊บแล้วก็ ใส่อาวุธให้เขาครับผมใส่เสื้อเกราะ โอเคแล้วคนที่เป็นสายธนูครับผมคนนี้ ปลดออกครับผมปลดออก ปลดออกแล้วก็ไปเป็น guard tower แทน อย่างนี้ใส่ อาวุธและเสื้อเกราะนี่ช่างเหมาะสมยิ่งนักประมาณนี้นะฮะโอเคกดเร่งความเร็วเรารอให้เช้ากันนะฮะ ล่าสัตว์ล่าสัตว์ล่าสัตว์นี่เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์โอเคครับผมเอาให้เสร็จนะวันนี้ เรียบร้อยครับผมโรงฟอกหนังนะฮะนี่ทีนี้เราก็จะมีแบบหนังแผ่นดีๆนะครับผมเอาไว้ใช้นะฮะโอเคนี่เอาหนังมาตากกันเห็นไหมเอ้ยแต่ว่าเราต้องเอาคน add เข้าไปว่ะ ก็มีคนงานทั่วไปไอ้นี่คนนี้เป็นนัก craft พวกนี้เป็นสายนัก craft นะฮะนี่สัญลักษณ์มันบอกแล้วก็ add เข้าไป1คนแล้วกัน รถเข็นมีแล้วโอเคเองไปอยู่โรงฟอกหนังแล้วกันนะตอนนี้เราก็มีคนงานทั่วไปอยู่แค่2คนเท่านั้น รอก็รอต่อไปนะตอนนี้ อีก2คนนี้ก็ นี่ครับเอ้ยนี่ level up เหรออันนี้เป็นสายอะไรเนี่ย เอาเลยดีว่าเอาความฉลาดแล้วกันเพราะว่าพวกนี้เป็นคนงานทั่วไปนะฮะ จัดไป ปึ๊บเฮ้ยมีคนเข้ามาใหม่ เอ้ยเชิญกำลังต้องการคนงานใหม่พอดีเป๊ะเลย ปุ๊บแล้วก็ คนนี้เป็นสายแล้วครับผมเฮ้ย ไอ้นี่รู้สึกว่าจะเป็นสายแบบหา item นะครับผม หา item เหรอแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี item อะไรให้หา <laughs> ไปเป็นคนงานก่อนแล้วกันโอเค ปึ๊บ แม่โอเคเสร็จยังเฮ้ยเสร็จแล้วนี่หว่า นี่เสร็จแล้วครับผม โรงไม้เราเสร็จแล้วตอนนี้แต่ว่ายังไม่มีคนไม่เป็นไรครับผม คือผมสร้างเพื่อที่จะเพิ่มตรงนี้เฉยๆนะจาก100กลายเป็น105อะไรเห็นปะตรงนี้ก็เป็นโรงล่าสัตว์ใช่ไหมค่อยๆทำไปแล้วกดรีซูมปุ๊บ โครงการต่อไปฮะ มา ปึ๊บเฮ้ยผมว่าก่อนอื่นนะฮะ กด save เกมกันดีกว่าชูแวบเฮ้ยเพื่อความปลอดภัย หมาป่าเหรอโอ้โหกระจอกมากๆกระจอกง่อยๆนี่ guard tower พุ่งหอกใส่มันเลย อันนี้เป็นสายแบบ สายธนูอยู่แล้วนะครับผมมีความแม่นยำในการใช้แบบอาวุธแบบการขว้างการใช้ธนูอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่มันช่างเหมาะสมยิ่งนักเช้าแล้ว มา ไหนดูสิ ปั๊บเฮ้ยรีบสร้างตรงนี้ให้เสร็จนะ นี่โอเคครับผมโรงล่าสัตว์ ปึ๊บเอ๊ะ โรงล่าสัตว์ผมมีคนกี่คนมีอยู่2คนงั้นผมจะเอาคนนี้ออกครับผมแล้วก็ ให้มาอาศัยอยู่โรงนี้แทนฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับผมคนนี้คนล่าสัตว์ ปึ๊บ นั่นแหละ เยี่ยม โรงนี้เต็มแล้วนะครับผมมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะแต่ไม่เป็นไรเว้ยนี่เขาจะมาใส่โรงนี้แทนฮะ โอเค รอกันไปรอกันไปเฮ้ยผมว่ามันมีโครงการที่เราจะต้องทำต่อไปนะฮะเราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้นะฮะเดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างมีฟาร์มเรามีแล้วฟาร์มมีพนักงานอยู่กี่คนผมขอดูก่อน เฮ้ยมีแค่คนเดียวเองเหรอ มีแค่คนเดียวเองเหรอ อาหารเราอาหารก็โอเคนะ คนงานทั่วไปมีอยู่3ไล่ให้ไปทำฟาร์มดีไหมโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ยัง เลี้ยงสัตว์เหรอ โรงเก็บสมบัติ อ่ะ รีบสร้างให้มันเสร็จไปเลยแล้วกันโอเคเอ๊ะเดี๋ยวกันนะ มันมีอะไรที่มันสำคัญกว่าโรงเก็บสมบัติหรือเปล่า อย่างเช่น นี่ครับผมเหมืองดินเหนียวอะ เหมืองดินเหนียวเหรอ เหมืองดินเหนียวเหรอ ผมว่ายังนะยังตอนนี้ ยังไม่ต้องใช้ตอนนี้ครับผมเอาตรงนี้เสร็จกันแล้วกันโรงเก็บสมบัติอ่ะ ตัดสินใจละไป จากการสร้างโรงเก็บสมบัติให้เสร็จเลยนะเฮ้ยมาแล้วอู้หมาป่าโอ้โหมาอย่างเยอะ เฮ้ยชาวบ้านหนีไปหนีเข้าป่าไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนหมาป่ากัดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมีคนตายปะไม่มีไม่มีครับผมเนี่ยเห็นปะ คือเวลาชาวบ้านหนีเข้าป่าไปอ่ะไอ้พวกสัตว์ร้ายมันจะไม่สามารถทำลายชาวบ้านได้เว้ยที่จริงแล้วน่าจะกองไอ้พวกกองไฟเนี่ยไว้ข้างๆป่านะเว้ยมันจะหนีง่ายไงแบบมันจะมาชุมนุมกันแถวกองไฟใช่ไหมเวลาป่าไอ้พวกปีศาจบุกมาปุ๊บมันก็วิ่งเข้าป่าไปเลยอะไรเงี้ยถ้าวางไว้ตรงเนี้ยแม่งมันจะมีระยะการวิ่งอ่ะมันจะทำให้แบบสัตว์ประหลาดมันสามารถทำลายชาวบ้านได้อะ เฮ้ย เราเก็บหนังสัตว์มาได้ครับผม7 8 9 10ผมต้องการ10แผ่นเพื่อที่จะอัปเกรดบ้าน มีโครงการอะไรที่มันค้างคาอยู่หรือเปล่าไม่มีนะครับผม ในส่วนของการผลิตหนังก็กำลังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมโอ้โหเขามีรายละเอียดครับผมนี่ลงทอหนังตึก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  อยู่2คนนะ ปึ๊บ ได้ยังได้ยังผมต้องการหนังตรงนี้10นะฮะเพื่อที่จะอัปเกรดบ้านเป็นระดับ3นะครับผม นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บทหารออกมาแล้วครับผม เฮ้ยปึ๊บ โอ้แต่ละคืนนี่ลุ้นน่าดูครับผมว่าตัวอะไรจะบุกบ้านนะฮะ ไหนดูซิ วันนี้จะมีอะไรมาบุกบ้านเฮ้ย น่าจะเป็น พวกโจรว่ะ น่าจะเป็นพวกโจรครับผมไหนมันมาจากทางไหนอ๋อมันมาจากทางนี้ สังหารมันไอ้พวกโจร นี่กระจอกไอ้โจรกระจอกเฮ้ยไอ้โจรหน้าดำครับผมหน้ามันดำปิดปี <laughs> โอเคเรียบร้อย มาเร่งความเร็วไปเลยกดเร่งความเร็วไปเลยครับผม เฮ้ยคลังสมบัตินี่เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ยโครงการนี้มันนานแล้วนะเนี่ยหนังจะได้10อันแล้วหนังจะได้10อันแล้วจะได้10อันแล้วครับผม เร็วๆครับผมรอเฮ้ยคนนี้ level up ปึ๊บคลิกก่อนอันนี้เป็นอะไรครับผมเป็นนักฆ่านักล่าเอ้ยความโหด5แล้วว่ะเอาเป็นไอ้นี่ดีกว่าครับผม Ranger Damage โอเค ปึ๊บ มา โอเค เสร็จแล้วนี่ว่าคลังสมบัติผมนี่ มันว่าเก็บพวกแกมพวกเพชรนะครับผมพวก sunstone นี่น่าจะเป็นพวกประเภทหินเวทมนต์นะเอ้ยถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ปึ๊บปึ๊บเดินลาดตระเวนเดินลาดตระเวนเฮ้ยหมาป่าบุกนี่เอาไอ้นี่อยู่คนเดียวสวยแล้วมึง เอ้ยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเฮ้ยเก่งอยู่คนนี้เก่งอยู่เก่งอยู่ ชาวบ้านก็รอดไปคืนนะครับผม มาไหนดูซิปลื้บเช้าวันนี้ผมจะสร้างอะไรต่อดีครับผมโรงฟอกหนังก็มีแล้วนะฮะไอ้นี่ก็มีแล้วเฮ้ยท่าเรือ ท่าเรือยังดีกว่า เอานี่ดีกว่าครับผมบ่อดินเหนียวให้บ่อดินเหนียวนี่ตอนนี้ได้ใช้ยังวะ ยังวะ ท่าเรือนี่เราสามารถที่จะ ทำการค้าขายกับต่างแดนได้นะฮะเอาท่าเรือก่อนแล้วกันปุ๊บ ท่าเรือวางไว้แถวๆนี้กันปุ๊บ กดลงมาหน่อย ปั๊บท่าเรือ โอเคทุกคนมา แล้วก็สร้างเป็นถนนด้วยนะฮะอย่าลืมสร้างถนนด้วย มาตรงนี้โชว์ ถนนเลียบท่าเรือฮะนี่ เฮ้ยแมงมุมบุก แค่ยังโหด โอ้แมงมุมแมงมุมแมงมุมชาวบ้านหนีเข้าป่าไปยังเนี่ย โอเคโอเคโอ้โห นี่ผมต้องอัปเกรดลงอันนี้เว้ยเพราะว่าหนังมันเต็มครับผมอัปเกรดเลย ปึ๊บไม่รอครับผมโอเค นี่หุยได้หนังมาเพียบเลยได้หนังมาเพียบเลย ดีมากดีมาก คนเลี้ยงสัตว์มีอยู่2คนใช่ไหมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยนี่ level up คนนี้เป็นใครครับผม ปุ๊บ เป็นช่างไม้นะครับผมเดี๋ยวก่อนนะ เอาอะไรดีวะ เอานี่ละกัน คนนี้เป็นอะไร คนนี้เป็นกาดเอาความ อันนี้ระดับ3ละ เอานี่ละกันโอเคความโหด3ละก็ถือว่าเก่งแล้วนะ คนนี้ล่ะ คนนี้2ละอันนี้เอาแล้วกันปุ๊บ โอเค เน้นโหดแล้วก็เน้นความเร็วเอาไว้นะครับผม เอ้ยเมื่อกี้มีคนเข้ามาใหม่ครับผม เฮ้ยคนนี้เป็นนักสู้ว่ะ ผมอยากได้สายดาบมากกว่านะ เอารถเข็นไปแล้วกันไปเป็นคนงานก่อน ไหนดูซิอีกคนนึงอ่ะ โชว์อันนี้วิ่งเร็วเหรอเอารถเข็นไปก่อนแล้วกันไปเป็นคนงานก่อน ปึ๊บแล้วก็ ไปอยู่ตรงนี้ ไปอยู่โรงตัดไม้นะฮะโอเค นั่นแหละ จะได้ช่วยกันหาไม้นะฮะ บ้านตรงนี้จะเสร็จยังอันนี้เป็นโรงต่อเรือนะครับผมเป็นอู่ต่อเรือนะฮะ shipyard เฮ้ยอันนี้ level up เหรอคนนี้เป็น คนตกปลา เฮ้ยหมาป่าบุกแล้ว นี่เฮ้ยตรงนี้ก็มาตรงนี้ก็มา นี่หมาป่าโอ้โหติดสถานะขาหักครับผมแปลว่าแถวนี้ต้องมีตัวที่แบบ มี skill ที่ทำให้ศัตรูขาหักนะฮะ เนี่ยมันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง ตัวไหนก็ไม่รู้อ่ะสักตัว <laughs> โอเค อ่ะ เอ้ยคนป่าบุกเห็นไหมครับผม นี่มาเลยมาเลยพวกเราเตรียมตัวรับมือเฮ้ยไอ้นี่เป็นพวกแบบ ใส่หน้ากากอย่างเท่ <laughs> ทำไมมึงแบกเพื่อนมาแบบนี้ล่ะไม่หามเพื่อนมา โอ้ทำไมไม่ยืนดีๆวะ เร็วเร็วเร็ว มึงทำอะไร <laughs> เฮ้ย นี่แหละต่อสู้กับมัน เฮ้ยทำไมโจมตีคนนี้คนเดียวอ่ะไม่เอาไม่ตายนะไม่ตายโอ้โหเกือบตายแค่ มึงเกือบตาย โอ้ยตายแล้ว เฮ้ยเอาแล้ว เดี๋ยวกันนะแล้วนักสู้คนอื่นไปไหนหมดทำไมมันมีอยู่แค่นี้อ่ะ ก็อยู่ครบเนี่ย มันไปลาดตระเวนที่อื่นวะก็ไม่มีเนี่ย โอ้ไอ้นี่เกือบตายเลยอ่ะเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีเลยอย่างนี้ไม่ดีเลยนะ ไม่ไหวไม่ไหวโอเคกดเร่งความเร็วครับผม อู่ต่อเรือของเราเสร็จแล้วเราสามารถที่จะแอดคนเข้าไปได้1คนนะครับเป็นคนงานต่อเรือ ใครดีวะ ใครดีวะเอาคนนี้ดีกว่า คนนี้เป็นคนงานต่อเรือแล้วกัน1คนแล้วก็สั่งสร้างเรือมา1ลำนะฮะ โชว์เรียบร้อยถามว่าไอเรือพวกนี้เอาไว้ทำอะไรครับผมก็คือเราสามารถที่จะเอาเรือนะฮะล่องออกทะเลนะครับผมแล้วก็ไปติดต่อการค้าขายกับเมืองอื่นได้นะครับผม โอเคเฮ้ยมีคน level up ปั๊บ คนนี้เป็นอะไรครับผม โอ้โอ้นี่เป็นนายพรานล่าสัตว์นะฮะ เราอัพตรงนี้เลยจะได้โหดๆเฮ้ยมีคนเข้ามาใหม่ โอเคจัดเข้ามาครับผมตอนนี้เรามีชาวบ้านอยู่27คนแล้วนะ เฮ้ยหนัง11อัปเกรดบ้านเป็นระดับ3ได้แล้วฮะตอนนี้ปึ๊บ ระดับ3ปึ๊บเอาคนเข้าไปอยู่อีก1คนฮะ เยี่ยมไปเลย เฮ้ยมีอู่ต่อเรือแล้วเราก็ต้องมีนี่ครับผมคล้ายๆกับเป็นท่าเรือนะฮะเดี๋ยวหาก่อน ท่าเรืออยู่ไหนนี่ไง นี่เป็นท่าเรือสินค้านะฮะ เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาสร้างซะล่ะ โอเคครับผม เอาข้างบนมีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อมันมืดแล้วมันมืดแล้ว โอ้หมาป่าบุกหมาป่าบุกเฮ้ยไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเว้ย สบาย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 ครับผม พวกหมาป่านี่ไอ้นี่วิ่งถอยหลังเฉยเลยหมาป่า โอเค นี่เสร็จยังโอ้เสร็จแล้วนี่ท่าเรือเราเสร็จแล้วครับผม เฮ้ยหมาป่ามาหมาป่ามา โอเคสบายสบายครับผมพวกหมาป่าเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะฮะ นี่ตอนนี้เรามีคนไร้บ้านครับผมแค่คนเดียวเท่านั้นนะ เรามีหนังอยู่10ทำอะไรได้บ้างเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยครับผม เราต้องการ บ้านระดับ3เท่านั้นนะฮะโอเค ปึ๊บ ไหนคนนี้ คนไหนที่เหมาะสำหรับการเป็นนักสำรวจ ไอ้นี่ไม่เหมาะครับผมปึ๊บ ปึ๊บมันจะมีอยู่คนหนึ่งผมเห็นอยู่ครับเหมาะกับการเป็นนักสำรวจมากๆเลย ปึ๊บ อันนี้คนนี้ครับผมนี่อันนี้เขาจะมี skill ในการหา item นะฮะ คนแรกใช่ไหมโอเคผมจะให้เขาประจำที่นี่แล้วกัน นี่ปุ๊บ อันนี้คือตำแหน่งของเขาเรียกว่า กัปตันเรือนะฮะเราต้องเซตเข้าไปกัปตัน อ๋อนี่เรือที่เราสั่ง craft เมื่อกี้นะครับผมโอเคอันนี้เป็นจำนวนอาหาร เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องส่งคนเดินทางไปนะครับผมเพื่อที่จะไปหาดินแดนแห่งใหม่นะฮะ นี่คนนี้เป็นกัปตันแล้วกัน เยี่ยม แล้วก็อันนี้เป็นการ trade นะครับผมซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะ trade ได้เราต้องไปหาเมืองก่อน ปึ๊บ ไปกี่วันวะ โอเค ปึ๊บผมต้องดูก่อนอะโอเคเราส่งเรือไปดูก่อน เอ๊ะไหนดูซิมีเมืองอะไรบ้างครับผมเฮ้ย เมืองใหญ่ ไปสำรวจกันดีกว่าเฮ้ยเอาเมืองนี้ดีกว่าครับผมน่าสนใจกว่าปั๊บ ไปนะครับผมดูซิเฮ้ยแล้วมันไปกี่วันเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงฮะ ปึ๊บใช้เวลาเดินทางประมาณ8วันแต่ว่าตอนนี้อาหารในเรือเรามีแค่วันเดียวนะครับผมเอ้าชิบหายแล้ว <laughs> ไหนแล้วเมืองนี้ล่ะ เมืองนี้ไปกี่วัน8วันเหรอ อันนี้11วันครับผมเมืองนี้ไป11วัน เราให้อาหารไปไม่พอครับผม เอาให้ตายเถอะ งั้นเรากลับไปที่เมืองก่อนแล้วกันผมว่านะถ้าอาหารไม่พอเดี๋ยวไอ้กัปตันเรือมันกลับมาเอง8วัน ต้องไปกลับด้วยใช่ไหมน่าจะต้องไปกลับด้วยนะครับผมต้องคำนวณว่าขาไปขากลับด้วย ตอนนี้เราก็ สร้างอย่างอื่นไปก่อนสิ่งที่ผมอยากจะสร้างก็คือในส่วนของ guard tower เพิ่มอีก1อันนะฮะ เอาวางไว้ตรงแถวๆชายฝั่งดีกว่าตรงนี้น่าจะ work กว่าครับผม ปั๊บนั่นแหละใครว่างก็มาสร้างซะนะ รู้สึกว่าตอนนี้กัปตันเรือผมจะกลับมาแล้วนะโอเคเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ให้อาหารไปไม่พอนะฮะโอเค มา กัปตันเรือ เอาเรือไป1ลำ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาไปเผื่อด้วยนะครับผม ประมาณเอาไปเผื่อสัก16 วัน17 18วันแล้วกันนะโอเค แล้วก็ กัปตันเรือหนึ่งใช่ไหมส่งไป <laughs> ส่งไปใหม่เมื่อกี้เราให้อาหารไปไม่พอนะเฮ้ยมีคนเข้ามาใหม่ ปึ๊บ เฮ้ยเข้ามาเลยครับผมก็มันต้องการคนงานเนี่ยดูซิคนใหม่ คนไงมีเฮ้ยคนนี้เป็นนักสู้นี่หว่า เป็นสายนักสู้แต่ว่ามันยังไม่เก่งสักเท่าไหร่นะ ไปเป็นคนงานทั่วไปก่อนแล้วกัน ผมต้องการแบบสายดาบอะ เดี๋ยวนะ ส่งเรือไป อีก ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่แผนที่เด้ ผมจะให้มันไปที่เมืองนี้นะฮะ ปึ๊บ ไปเลย อาจจะต้องใช้เวลาหลายวันนะครับผมโอเคกลับไปที่เมืองก่อน มืดแล้วชาวบ้านเข้าไปนอนนี่ครับผมการเราออกมาทำงานแล้ว หรือ เอ้ยจะไปไหนกันนะทำไมไม่คุ้มครองหมู่บ้านเนี่ย ผมเบื่อเกมนี้ก็ตรงนี้แหละครับผมทีมันชอบไปเดินลาดตระเวนไกลนะ เฮ้ยอะไรมาวะ เฮ้ย บอสเหรอ ไหนดูซิเค บอสเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มี คนว่างมาเดี๋ยวไปเป็นการ์ดให้หน่อยนี่การ์ดปุ๊บให้คนนี้เป็นการ์ดครับผมติดอาวุธให้แล้วก็ใส่เสื้อเกราะไป เฮ้ยเอาละเว้ยบอสมาว่ะ บอสมาว่ะเฮ้ยทุกคน นี่ แค่ตัวเบอเริ่มเลย โอ้ย โอ้ สู้กับมัน ไอ้นี่ศึกนำหน้าตายแน่มึงเอ้ย ตายไปหนึ่ง แค่ตายไปหนึ่งครับผม ตายไปหนึ่ง โอ้ เพื่อนเราตายไปหนึ่งคนครับผม ให้ตายเถอะ เฮ้ยทำไมถึงเป็นเช่นนี้ไม่น่าเลยเพื่อน โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ไม่น่าเลยเพื่อนเรา